กราบสวัสดีครับผมอ้วนอุบลนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็ มีพระเครื่องมาแบ่งปันนะครับ เอาพารา เบาๆเลยนะครับผมวันนี้ก็เอาจัด องค์ละ200 บาทครับ องค์ละ200 บาทนะครับผมเดี๋ยว เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยผมได้หลวงพ่ออะไรมาบ้างนะครับผมเพราะว่าบางรายการเนี่ยลูกค้าก็ มีปิดไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะมีหลวงพ่ออะไรมาแบ่งปันบ้างนะครับผมองค์ละ200 บาทเท่านั้นนะครับผมไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับพี่ๆนี่ครับพระที่มาแบ่งปันวันนี้นะครับเป็นพระบ้านวัดใจนะครับเล่นที่ชอบนะครับถ้าชอบก็ค่อยปิดค่อยรับกันไปนะครับผม แล้วก็ในการซื้อขายนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับทิ้งเบอร์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับผมลูกค้าสนใจเนี่ยลูกค้าก็สามารถโทรมาได้เลยนะครับหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์นั้นได้เลยนะครับผมในการซื้อขายนะครับสำหรับอ้วนอุบลเนี่ยไม่มีการเก็บปลายทางนะครับขายจริงส่งจริงส่งของทุกวันแน่นอนครับนะครับผม โอนก่อนแล้วก็ผมก็จะจัดส่งให้นะครับแต่ถ้าเลยตัดยอดของไปรษณีย์แล้วเนี่ยผมก็จะจัดส่งให้เป็นวันถัดไปนะครับมาครับองค์แรกวันนี้นะครับผมองค์แรกวันนี้เดี๋ยวเอาเป็น หลวงปู่ทวดแล้วกันนะครับนี่ครับพระพร้อมกล่องนะครับผมปัตตานีวัดช้างให้ครับปี 2520ครับนี่ครับเล่นที่ชอบนะครับพี่เพราะว่าผมก็ไม่ได้รับประกันนะครับถ้าชอบก็ค่อยรับไปนะครับ นี่ครับหลวงปู่ทวดนะครับเป็นเหรียญเสมาครับปี20นี่ครับโอ้โหผิวสวยเลยนะครับนี่ครับด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิม ลุงลุงครับผมโดนไฟเป็นลุงลุงเลยนะครับตอกเลข57นะครับผมนี่ครับท่านใดชอบนะครับผมก็โทรติดต่อมาได้เลย200 บาทเท่านั้นนะครับผม200 บาทคือคุ้มมากนะครับผมพระพร้อมกล่องเลยนะครับแล้วก็องค์ถัดไปนะครับ องค์ถัดไปเป็น25ศตวรรษนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ครับองค์นี้ก็200 บาทเหมือนกันนะครับถ้าชอบก็โทรติดต่อมาได้เลยนะครับว่าสนใจติดต่อต้องการเช่า ซื้อนะครับ25ศตวรรษหลวงปู่ทวดก็โทรมาได้เลยนะครับแล้วก็องค์ถัดไปนะครับผมนี่ครับเป็นเหรียญขัดเงานะครับเหรียญทองแดงขัดเงาของรัชกาลที่5ครับ และนี่ครับด้านหลังนี่ครับโอ้โหเฉลิมพระเกียรติพระปิยมหาราชนะครับ สวยงามครับผมเหรียญนี้อันนี้เป็นรอยของตลับนะครับผม นี่ครับเหรียญคือสวยคมลึกมากนะครับอย่างเงี้ยก็200เท่านั้นนะ ถัดไปครับผมถัดไป นี่ครับเจ้าขุนนอครับผม นี่ครับ เอา200ถ้วนเหมือนกันนะครับนี่ครับปี2513เลยนะครับ นี่ครับถ้าชอบก็200 บาทเหมือนกันครับผมแล้วก็องค์ถัดไปนะครับนี่ครับพร้อมเลี่ยมครับเป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับอันนี้เนื้อเงินหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับลองพิจารณากันดูนะ นี่ครับวัดไตรรัตนารามนะครับสุรินทร์ครับผม200 บาทเหมือนกันนะครับ แล้วก็องค์ถัดไปนะครับ เป็นเหรียญสังคตินะครับผมของหลวงปู่แหวนครับผมปี20นะครับนี่ครับเต็มองค์แบบนี้เลยสวยงามมากครับเหรียญนี้ คมชัดสวยครับอย่างเงี้ยก็200พอนะครับผม แล้วก็ถัดไปครับ พระพุทธโสธรครับ200เหมือนกันครับโอ้โหอันนี้เฉพาะเลี่ยมก็ไปแล้วนะเลี่ยมกันน้ำนะครับผมแบบนี้นะ นี่ครับ200นะครับแล้วก็องค์สุดท้ายของเราวันนี้อันนี้ผมไม่ทราบนะว่าเป็นพระอะไรนะครับ พระกรมมหา สมบัติหรือเปล่านะ ผมก็อ่านอันนี้ตัวหนังสือไปถึงตรงนี้เลยด้านข้างผมก็อ่าน ไม่ถูกนะต้องขออภัยนะพี่นะถ้าอ่านไม่ถูกนะแต่องค์ท่านสวยมากเนี่ย200 บาทเหมือนกันพร้อมเลี่ยมกันน้ำเลย เนี่ยสวยนะครับ มีแบ่งปันวันนี้ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 องค์ลืมองค์นี้ องค์นี้ก็หลวงปู่ทวดนะครับผมมีปั๊มด้านใต้นะนี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้โอ้โหสวยงามครับ เอา200เหมือนกันนะครับผมนี่ครับ นี่ถ้าชอบปิดมาได้นะครับผม ครับ มีทั้งหมด9องค์ครับแบ่งปันค่าจัดส่งบ้านละ50 บาท เหมาหมดส่งฟรีราคาคุยกันได้ครับ ลองว่ามาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อให้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามด้วยนะครับกราบขอบพระคุณมากครับพี่ๆขอบคุณครับ